พามันแล่นใหม่เบิ่ง ระวังตกขุมเด้อ
หยุดจะหยุดนะมาดู ลูกเสียสงสัย
แล่นกลับมา เล่นกลับมา พู้นแล่นไปพู้น มันเบิดฟานผัก เอ้า หมุน เอ้า เอากระตุกหอยใส่เพิ่นบ่ให้เพิ่นแล่นไว บ่ให้เพิ่นไปกัดอะนะ แล่นได้เป็ดได้ไก่ เออ นี่เราย้ายผักออกมาเนาะพี่น้อง ผักสวนครัว ย้ายออกมาจากอันนะ มาปลูกไว้ส่ำพอได้กินเนาะ ว่าสิม้างสวน ฟังเบิ่งเนาะ ปลูกไว้แถวนี้พี่น้อง ดินมันบ่บวมน้ำปานใดเนาะ มันสิได้เฮิงกว่ากัน
เห็นมันนอนไง
อยู่ในสวนหมากกะพุ เออ หมากอันน่ะ เขือหมากเขือก็ยามฝนก็บวมน้ำตายเบิด มันบวมน้ำแถวน่ะ น้ำมันไหลช้ามันก็บวม ไหลบ่ทัน อันนี้ปลูกผัก ขุดผัก ขุดถั่ว ขุดสวนพี่น้อง อยู่นำหั้วนำสวน เจื้อนขี้ดินขึ้นมาจากบ่อนนี้ มาใส่ทางให้มันสูง เวลาฝนตกมันจั่งสิบ่อั่น
เออเดี๋ยวลูกพี่
บ่เที่ยวยาก มันล่มหลายเนาะพี่น้องบ่อนนี้ เวลาฝนตกหั้นล่มเดะ ฝนตกหนักหนักตกริน เจื้อนขี้ดินขึ้นมาใส่ ทางย่างเขาอันนี้ อันนี้ก็หักหมดอะ เพ่หมดอะพี่น้อง บ่ได้แปลงบ่ได้เอาไม้มาเสริม ต้องเอาไม้มาเสริมใหม่ พี่น้อง สีดา จะมันโดน เริ่มใหญ่เด้เด้สีดา มันเกิดเองเด้นี่พี่น้อง หน่วยใหญ่เติบ มันเป็นมักสีดาใหญ่เติบ เอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ ถ้ามันสุกนี่แซ่บ แต่ว่ามันอยากแม่ง พี่น้อง นึกสิลองชิม หืม สมไปสม สมคักพี่น้องเอ้ย คันมันเหินนี่เหิมนี่มันสม มันมันสุกของมันสิหวานเนาะ สีดาธรรมศาสตร์ เอาไปกินกับแจ่วพี่น้อง ตอนมันเหิม แจ่วผง แซ่บๆได้เนี่ย มันบ่ทันใหญ่หลาย นี่ ถ้ามันเหิม ตัวนี้มักกะทัน มันอยู่ข้างกบมันกะทันพี่น้อง หมากตัวใดมันใหญ่มันก็หวาน บางหมากก็บ่หวาน พี่น้อง อืม แซ่บ กระทันปีนี้เป็นบ่หลาย มาตัดหญ้าพี่น้อง ตัดใบกล้วยตัดอันนี้ สร้างหญ้า พี่น้องเขาจะมาขายเท่าเนาะ ตัดอันนั้นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวตอนแรกจะสิ ปลูกตื่มอีกแถวนี้เนาะพี่น้อง นี่ขั้นตัวนี้ปลูกให้มันสุดแต่ก็หมากอันนั้นออกนะ
กูมากินน้ำ กูอยากกินอ่ะ
อีหยังก็คือแคนกระปุงนะ มันครบโคตร
บ่ มันไปกินไก่
จิดอกกับพี่นั่งชามถุง
เท่าไรทงเท่าไร
ถุงเช้าพัน
ปลาโถ
สามสิบโตกู
ได้มาโตน้ำมีบ่น่ะ
เพื่อสิได้นะกูไปหาตั้งชามมือสิมือ
บ่มาโตมีบ่น้ำน่ะนั่งหน่อย
มีดอกไฟลับ ไฟลับมันบ่ออก
หมอกยานะคันมีน้ำกูกิน
มาแล้วก็รับคือกัน
น้ำเย็นกูก็กินน้ำเย็นกูก็กิน
น้ำเย็นบ่มี
นี่มีบ่น้ำ
บ่มี พูนอยู่ไหนพู
ตายได้กูอยากกินน้ำแห้ง
อยู่กระตุก ไปเขาไปไหนพู
ไอ้ผู้อยากเขาว่าหา
ผูกอยู่ <laughs> แซ่
ยังยากได้อีก
บ่ครบหรอกว่าพี่
เช
มาโลด
เขายากได้นั่งหน่อย
อย่าทำได้เลย
ยากก่อนมาหน่อย เช
เบิ้ง
กินน้ำอยากกินน้ำ
กินนะเอาแต่มันสิกินได้อยู่บ่เด้ไฟดับเอ้ยเด้ไฟมา
อยากกินน้ำแห้ง
มา มา
อยากกินน้ำแห้งก็กิน
อ๋อตัวจริง
เออเห็นดิผู้ที่ไพ่มาเลย
เออบ่ได้ไฟมา
หอนนี่
อืม
เมื่อยดิ
ไฟดับมันกดบ่ได้
เอาเอาเอา
อุ้ยขอบใจนะอุ้ย
เอาญาติเจ้าโคตรบ่เป็น
บ่บ่เป็นอันนี้ได้ของบ่ค่อยมีเนาะ ว้าวตรงๆเลยไหนบ่อายแล้วนี่
ฮักเอามาเอาแต่ดงวะนี่
อืม
เท่านี่
พ่อน้อง
เอาเอาเอาลูกเอาอันหนึ่งค่ะหน่อย
เท่าเดี๋ยวบ่
เบิ่งเบิ่งมันงามอยู่บ่ดาบกินมาได้
อันเท่าไหร่ พี่เอามาพี่
เปิดเบิ่งโลก
ใส่อีทอ
เอามาพิมพ์แม่ เอาถ่ายกล่องให้แม่แน่แม่สิเปิดอันนี้
พงเท่าไหร่นี่
อุตสาหกรรมจริง
ป้าผงซะ
เอ้ย
เออเกิดได้เลย
มาพี่มาพี่ เอาให้เปิดให้เบิ่ง
เอาเอาเอาสิหาป้าขายนี่ เอา แม่ถงซะ
เออดอกสาวพัน ปวก
เนี่ยตายเหลือ
โอ้ยจะนำเย็นแห่
ตายแล้วแบบ
แห้งบ่ บ่ตายเนาะ มาโบกทงเท่าไหร่
ลงสี
มาโบกมันบ่อยากแห้ง
โอ้ยจะบอกบุกยำโพน
บริตาก
โอ้หนูหัวสั่นนะ
เฮ้ย
สองทงสี่สิบ
หมาบริตากคันตากมันก็
สามทงหาสิบติฮะ
โอ้ยอย่าพาต่อทางนั้นเลยฮะกลับมา
อีดอกหะนะ
อีดอกข้าผาของข้าทงเดียวของเขาสองทง
ยังนี่แม่
มากล้ารถที่ของเขา
เท่าอ่ะ
อืมอันนี้เท่าบอกปลาดุก อีดอก
ที่เราก็กินไปเถอะ
เท้า
เนาะกินเลยอยู่
อืม กินก็บ่อยากปานใดดอก เอาอยู่บ่ขี้ขานใส่ขี้กับปานนั้น
เบิ้งเบิ้งให้ปลาดุกมือจีดอกแน่
เบิ่งเบิ่ง
เอ้า
นี่ปลาดุกจีดอก
กิโล
เจ้าพันกีบ
กิโลกับเท้านะป่าลูก
ตายแบบนี้
อีหลอกกับเด็กบ่เด็ก โอ้ย
ทงเท่าใดทงสิบบ่
จีรอกับเท้านะแม่เนาะ
ครัวก็เรื่อย ครัว
อันนี้ไหม
มันจากมัน
โอ้ยให้ปลาลุงเบิ่งก่อนนี่ให้ปลาลุงเบิ่ง
กินเบิด ผากระเตี้ยวมัน
เบิ่งเท่านี่ เอาอีกทงหนึ่งเป็นยังแม่ดาบแต่เท่าอะนะบ่ต้องใส่เนื้อหลาย
เท่าเท่าใดนี่เท่าโอ้จะต้องใส่เนื้อ
สิบพันแต่ว่า
ใครมากินเท้าแม่
ได้
ผมก็ยังหลากมากเลย
ใช้พลูจ้ะ
แล้วบ่อยู่ ไผ
มันบ่งามปานใดเนาะ
พอดุเออ
ว่าแล้วพลูหัน
ใส่พอลูกเจ้า
ลูกเชียว
เวลาถามหาพอลูก เอาซองก็เอา
สามทงหาสิบตี้ทงเดียว
อืม
โอ้ย
เอาซอย
โอ้ยบ่ได้เลยนั่งเออเข้าผ่า มันสันหอ
ให้อีดอกมันบ่ตาย
เบิ่งที่มันโคบกัน
ใต้อ๋อ
มันก็เอาเลย
หอนทงหอน
เอ้ย
มันสิตายเดี๋ยวนี้
อีเพี้ย อีเพี้ยอยู่ไหนอยู่เฮ้ย
เออประเดียนหั่นบ่
เออไปดิ
เอออยู่หันแล้ว เราก็อยู่
ยังเกี่ยวมาคือเก่าอยู่บ่
อืมไปขายให้เราดอก อืม เอาเอา
ที่รอก็กินเด้ออยู่เนาะ
อ่ะ กินได้ก็เอา
โอ้ยสิไต่ออกเลยที่ดอก
มันบ่มีผู้มาขายหั่นดอกกำลัง
เริ่มได้แล้วก็ไปหายแล้วไปเลย
โอ้กระเลาะไปจังสีไปเลยนะโอ้ติดไป
รอรอกูจะหายไป
เอา
ให้
เนี่ยกูใส่ผ้าที่ข้างนี้
การประภา
เอาจิรอหันก็เท่าอีกอันหนึ่ง นี่แต่หมกบกก็เท่าเนาะ
อืม อืมอืมได้
เอาบัตรผู้หนึ่งคือบ่มา
ไป
กินข้าวกินน้ำ
พูดแล้วไปขายทางไหน
โอ้
แบ่งกันไป
แบ่งกันไป
เท่าไรล่ะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเอา แสนหนึ่งเอานี่ตื้มเป็นยังหมักบกถุง แสนหนึ่ง
อืมตื้มหมดเดี๋ยวเอาไว้หันมา
อืม
ตื้มกระตื้มทงหนึ่ง
อืม
เอาเงินให้แล้ว
เอา หมกบกมา
จะกินยังลูก กินส้มเหรอ เออกินมันจังสิเศร้าเป็นหวัด กัดอันนั้นมันออกแล้วติหัวมันค่ะ หัวมันบอนมืดถ้าดำๆเออกัดถิ่ม เออ แต่เอาสีดามาแต่ใส่
ไปได้หาย
ฮะ
ไปได้หาย
จะไปหน้าป่าผู้ จะไปหน้าปะหยอผู้ ต้อยอยู่ใส่
หรืออะไรคะ
โอ้อยู่กกเฮาก็มีอีหลุมผู้ กกเฮาก็กำลังใหญ่
พอดีเบิดแสนหนึ่ง
ขอบใจขอบใจ
ได้เดือกถุงนะคะ ได้บ่ได้เดือกเนาะเท่ามีแต่เท่าเนาะ
เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน
เปิดเบิ่งเบิ่งหาตัวนี้ฮะ เทื่อว่าตัวนี้งามกว่าตัวนี้คือตังทงหน่อยกว่าเนาะ
จำกัน
ลาบใส่แต่เทาค่ะ
โอ้ยสิกินเบิดบ่เดอันยะเอ้ย
มี
โห
เอา
หมักถั่ว
มีแต่งาม
ไปลวกมันก็อันนี้แหล้วมันยุบหั้นนะ
เอ้ยมันก็ยุบ
ข้อยบ่อยากรู้ว่าโหงามบ่งาม
ป้างามเนาะ
ตัวนี้ได้บ่อยากอันนี้ปานใดตัวนี้คงอันยะ
เปลี่ยนเอาห่อใหม่
เออ ตัวนี้บ่งามปานใดให้มันอ่อนเนาะตัวนี้เนาะ
มันเท่าอ่อนเด้มัน
อือมันอ่อน
อันนี้
ข้อยมักจั่งซี้
อืม
เส้นมันสิแข็งหยำจวบจวบ
ลวกมันก็ยุบเทาเออเอาตัวน่ะ
อืมเอาตัวนี้ห่อขึ้นตัวนี้
ห่อติ <laughs>
เอาไป
เทา
น่ะใส่ปลานี่ได้
หมักถั่ว มาห่อ
ขุดเอาเนาะแล้วบ่ได้ย่างเอาบ่
บ่คูดคูดช่องมือชามมือคนจังได๋หาไว้ก็มาค้างใส่ทาง
เออ
เอาอันนั้นใส่
อืมลองกินจีดอกกำบอนแซ่บอ
เอาหยังใส่
โอแก่
ยู่
โอ
ใบแก่อ่อนกับอันนั้น
้
โคกเหนียวห่อ
โอ้ มันกินเนาะ
มันกัดกินกันคือ
อืม
แล้วก็เอาอันนั้นตะกร้าเต็งผ้าทางแล้วก็เอายางเต็งให้มันแข็ง
เออ
หมอยมันมุมออก
เลี้ยงก็คือต้องสิได้เนาะจิดอนี่เนาะ
จักแล้วบ่เคยเรียนจักที
เขาเลี้ยงเด้อยู่ไทยเขาจั่งได้ขายหลายจิดอ
เอาไปแก้ใส่บ่
คือเลี้ยงไม่คือดี
ขอแถบยินผู้ชม
ใส่
อ๋อ
มะกล้วยเฮาบ่เน่าดอกบ่เฮ้ย บ่เอาออกมา
ว่าสิอบไข่ผัดดับ ตายก็ยังตายคือเก่า
ตายหั้นแหละเลยมันอันนี้ย่างไฟมาเผื่อมันร้อนอยู่ในลม
อ๋อ ใส่ถุงยาง
มีแต่โตแม่ไข่ แม่ไข่น้อยเดียว มีแต่โตผู้
ยามมันสิเบิดดอก
นี่แม่ไข่
ห้าสิบละหกสิบพัน
พอซื้ออยู่ดอกเนาะ
อืม มีผู้มาขายให้ง่ายๆดอกเขาก็ว่า
นี่ไปเช้าแล้ว
หกสิบพันพี่น้อง เออก็พอเอาอยู่
อยู่ของเราทุกอะไรเปิดแอร์แต่กับว่าปิด น้ำหนาวเล็กเขามา
คันอยู่อันนั้นก็ซาวสามสิบคือกัน
ไปปิดไหมไผ่ดับบ่สุกก็ไปเด้อไอ้ดับเนาะ นี่
อืมที่รอ เท่า เอาไว้ลาบ เจ๊เอาลูกสาว เจ้าบ่ลูก จะเฮ็ดเอง ลูกสาวก้อยแจ่ว ใส่เกลือกับน้ำตาล
เออ
เฮ็ดเองเพิ่นได้นี่ก็แซ่บอยู่เนาะ
ใช่ เดี๋ยวไปเอาจานมาแม่ไป เออ เอามาชี้เราออกแต่จะเอาอันนี้มันออกเทใส่
เอาใส่เฮ็ดหยังแม่เดี๋ยวแม่สิคั่วไว้ให้กิน
เออ
มันยังดิบอยู่มันกินบ่ได้มันเหี่ยวเพื่อเขาสิปอกได้มันก็เหี่ยว
เออ ค่อยเทใส่อันนี้นั่นนี่
พอแล้วนะน่ะน่ะอ๋อตัดมายามมื้อแลงเนาะปลูกกล้วยต่อนี่ปลูกอยู่หิมน้องเนาะหิมกกม่วงเลยอยู่หันสองเนาะสามสี่ห้าหกหกต้นเนาะพี่น้องสิแล้วจักโมงยานค่ำมืดทุกแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงละท้องฟ้าสัตว์งามโอ้ยพี่น้องงามคักสีฟ้างามแฮงเนาะบรรยากาศท้องฟ้านี่ใกล้กกมะพร้าวรอบสวนเห็นบ่พี่น้องปลูกเพิ่มเพราะว่าบ่อนนี้ก็บ่ค่อยได้เที่ยวอยู่แล้วนะพี่น้องซับกล้วยใส่ด้วยซะสามกกม่วงใหญ่กกม่วงใหญ่ก็สิได้ตอนคือเก่าแหละพี่น้องตอนบ่ให้มันใหญ่แห้งเพราะว่าบังเขาเนาะใหญ่แห้งหลายก็บังเขาตัวนี้กกมะพร้าวเออกกมะพร้าวอะนะมะพร้าวพร้าวกะทิเนาะพี่น้องตัวปอกออกมาแล้วมันเป็นกะทินะติดเด้อพี่น้องใหญ่แล้วเด้เริ่มใหญ่เริ่มงามแล้วเอาฝุ่นใส่น้ำเนาะพี่น้องดินมันงามแถวนี้ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อบ๊ายบาย